สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีอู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  ตอนนี้มีแบตแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติมันพักหน้าจอไปปุ๊บสัญญาณเตือนแรกก็คือแบต เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เราจะ มาอยู่ด้วยกันนิดหน่อยกินดึกอีกแล้วสวัสดีพี่นิว มาหาพี่กิตเร็วมีนบุรีฝากกำลังใจให้พี่กิตด้วยนะครับ ปิดประตูไว้ไม่ให้ก้อนเข้ามา คิดถึงชาวไอจีทุกคนเลยไม่ได้เล่นไอจีนานมากแต่วันนี้รับช่อเสร็จเร็ว ก็เลย มากินบะหมี่ให้ดูสักหน่อย ก็สายชาร์จแบตเราอยู่ในห้อง ล่าสุดลูกไปต้มมาม่า เกี๊ยวอร่อยมาก สาวเท่ารายงานตัวสวัสดีครับสาวเท่า กำไร อร่อยมาก แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนอุดหนุน เฮียลิ้มของน้องเต้ตระกูลต่อครับ ให้เสื้อหน่อยวันนี้เสื้อมาเป็นชุด กินด้วยได้ได้กินผัก โอเคไหม กินด้วยได้ไหม สาวเท่าที่เคยเป็นเด็กมารับบัตรคิวครับ <laughs> ปรับสถานะไอจีบ่อยๆหน่อย ได้ ถ้าความจำน้ำรุ่นนี้ก้อยผัว มันติดมันติดสมัยยกแก้วบ่อยๆมันแบบน่าจะเป็นนิ้วนิ้วมันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับคุณแฟนสวัสดีครับคุณแฟนทิพย์ พรุ่งนี้เจอกันนะครับทำบุญ ที่ วัดหนองแวง กับบ้านสิงห์ทัวร์บุญ ท้องร้อง พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีขาวครับ เหมือนกันต้องกระดกกระดกนิ้วใช่ใช่ใช่มันเป็นสไตล์การกินนะไม่แต่ข้างไหนก็ช่าง สมัยนี้เขาติด ไปตัดผมไหมไปตัดอยู่แต่วันนี้ เรียกนึกว่าแต่เราจะรับช่อเสร็จประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งไง พอ เราแต่เรารับเสร็จสามทุ่มร้านตัดผมก็เลยปิด ไปไม่ได้ไปดูมาริฮอนน่าเลยไม่ได้ไปครับ มันมีแต่ พี่แนทไปพี่ป๊อปน่าจะไปดูวันนี้มีมาริฮอนน่าปฐมบันเทิงศิลป์พี่ป๊อปน่าจะไปดูปฐมบันเทิงศิลป์พี่แนทไปดูมาริฮอนน่า แยกย้ายกันไปเติบโต ไม่เคยทันเลยวันนี้ดีใจ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ ไม่ใช่ว่าไม่ทันหรอกไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย อายุไม่เท่าแต่หน้าเท่าได้เป้า ทดแทนกันได้ ฝากมังคุดไปให้ได้รับแล้วครับ หมดละ บะหมี่แห้งร้านน้องเต้ตระกูลต่อ คนทำอยู่ในห้องกับนภิษ โอ้พระเจ้ามาทันไป สวัสดีพระเจ้า ต้องกินยาปวดท้องไปแล้วน้องเต๊ะเนี่ยแหละเพราะมันเนี่ยดูมันโปรโมทร้าน กินสละเป็นไหม สละกินเป็นครับที่มันมีหนามใช่ไหม สีเกี๊ยวหมดยังเอฟเกี๊ยวหนึ่งตอนเกี๊ยวหนึ่งตอนราคาห้าร้อยบาทครับ ใครอยากได้ ซี เอฟ มานะครับใครให้มากกว่าห้าร้อยผมจะส่งจะส่งพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ พี่เสีย ก็คือ เนี่ยองค์ใหญ่เลยลูกๆปีเสียเหยียบไปก่อนแป๊บนึงนะครับ นาชีบูตก่อน <laughs> เดี๋ยวห้าสิบไม่ได้ครับคุณกันเองห้ามต่อรองห้าร้อยคือห้าร้อยได้เพิ่มกว่าห้าร้อยก็ได้ครับ ตะเกียบ ตะเกียบ ซี เอฟ ได้ครับตัวนี้แปดร้อย ตะเกียบที่กินแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปใช้ไปรษณีย์ไปอย่างดีแพ็ค ซีนด้วย แล้วก็ส่งไปครับ รับบัตรเครดิตไหมครับอืม กดบัตรเครดิตไม่ค่อยเป็นเติมเป็นแต่ทุกวันนี้ครับ อดทนนะที่รัก เรามาลาอุตส่าห์ได้เจอกันแท้ๆฉันก็เกลียดเธอไม่ลง เอฟจานเก้าร้อยแปดสิบบาทครับผม ซี เอฟ เข้ามาได้ ซี เอฟ เสื้อชุดนี้พร้อมเสื้อพร้อมกางเกงขอ ขอราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกัน จานใบนี้ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ซี เอฟ เข้ามาได้ครับ ขอบคุณที่เกิดมานะ ตอนนี้เดินทางมาแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ซี เอฟ หัวใจหนูได้ไหม ได้เสมอ พ่อค้ามีคน ซี เอฟ ไปหรือยังครับ พ่อค้ามีราคาจะสูงกว่าทุกอย่างเลย พ่อค้านี่ราคาต้องรับเป็น เช็คเท่านั้น ขอบคุณที่มากินให้ดูนะ รู้สึกหิวมากเลย ขอบคุณที่มากินให้ดูนะ เราหิวตอนดึกเลย รีวิวบะหมี่น้องเต้หน่อย อร่อยมากครับ มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งทุกครั้งเรากินแต่ชายฉี่ตอนนี้ของน้องเต้จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ว่างๆใครพี่ๆที่มาเยี่ยมบ้านสิงห์มิวสิกก็สามารถแวะชิมได้นะครับ ก่อนถึงค่าย มันจะมีร้านซักผ้าอยู่ ซี เอฟ ปากกระจับไปสอง สองล้านบาทครับ เดี๋ยวตัดปากให้เลย ขายหัวใจก็ไม่ได้ หัวใจอยู่กับพี่ปาย แสดงว่าหัวใจหนูหายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย กินดึกระวังเป็นกรดไหลย้อน ยี่สิบล้านได้ไหมพ่อค้า ซี เอฟ บัตรทันบุญได้ไหมครับ มีบัตรบัตรผีขายครับ ผมสามารถขายเปิดจองได้ตลอดที่ปลายปลายโอริโอนะครับ เดี๋ยวเซ็นเช็คให้แต่ไม่รับรองว่าจะเด้งไหม น่าจะเด้งนะ ร้านบะหมี่หรือร้านซักผ้า เอาบะหมี่ไปซักผ้าได้ไหม คือร้านซักผ้าอยู่ตรงนี้ ร้านบะหมี่มันตั้งอยู่ข้างๆ แต่ถ้าเห็นขับรถไปมันเห็นไฟสว่างของร้านซักผ้า แล้วก็จะเห็นเป็นร้านบะหมี่ โอเคไหม ซี เอฟ กระดุมเสื้อ กระดุมเสื้อถ้าออกไปเสื้อมันจะไม่ครบตัวใช่ไหม เราขอเปิดประมูล กระดุมเสื้อตัวนี้ผ้าอย่างดี เป็นกระดุมอย่างดีสั่งจาก ฮอลแลนด์มา สี่ร้อยแปดสิบบาท เราไม่ขาย เราขาย สองพันห้าร้อย ส่งเชื้อไปแล้วรับด้วยนะ ขอบคุณครับ สิบหกนี้จะโดดเรียนไปหาไว้เจอกัน ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าอะไรอ่ะโอ้ภาษาจีนเหรอ เม้นที่ไปอ่านทำไมไม่ขึ้นจอพี่เลยอ่ะ พี่ใช้พี่พี่พี่ใช้เครือข่ายไหนเนี่ย รักไปขอบคุณครับ ถ้าบะหมี่กินแต่อิ่มแล้ว ส่งใจไปแล้วรับด้วย ซี เอฟ ช้อนได้ครับแล้วก็จะส่งช้อนไปสภาพนี้เลยที่เลอะๆ เช่าได้ไหมไม่เอฟหรอก เช่าไม่ได้ ไหนเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ว่า ไปร้านบะหมี่สั่งข้าวผัดได้ไหมสั่งได้ครับเดี๋ยวรอดู ต้องไปสั่งกับน้องเต้ตระกูลต่ออ่ะ แบบใกล้หมดแล้ว โอ้ยพ่อค้าเอฟมีเท่าไหร่เอาหมดตัวเลย อืม มีอันนี้ชอบมากมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ที่ได้รับวันนี้เป็นควันหลงโปรเจกต์ของ ซี เอ็น พี Day ใส่กระเป๋ามา เอ้าลอตเตอรี่ เก็บนิ้วหน่อย มันเก็บไม่มิด แต่ตามจริงอ่ะนิ้วติดมาจากต๊อตตีเพื่อนปลายเวลามันชอบยกแก้มยกแบบนี้ อืม ซี เอฟ น้ำแข็งได้ใครอยากได้น้ำแข็งก็บอกได้เลยพี่จะส่งไปให้จะส่งไปให้ในทันใด ได้ข่าวจะภาคผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่แบบพี่พอได้ไหม ภาคผู้เยาว์ภาคผู้ใหญ่ภาคเด็กและสตรี ภาคหมด ขอเลขสองตัวไม่มี ไม่มีฝันใดสูงเกินจะใฝ่ไม่มีใคร ต่ำต้อยเกินจะฝัน สุดยอด ไม่ว่าความฝันจะคืออะไรอย่าละเลยโอกาสดีๆที่เข้ามานะ สองแผ่น เราจะเป็นกำลังใจให้คุณในทุกๆเรื่องและเราจะอยู่ตรงนี้ในทุกๆครั้งที่คุณต้องการกำลังใจ ปายไม่รู้ว่าจะจับไมค์ไปถึงเมื่อไหร่แต่รู้ว่าวันนี้ที่มีทุกคนอยู่ตรงนี้มันก็อุ่นใจแล้ว อะไรที่ทำให้เรายิ้มเราเรียกมันว่าความสุข จงทำในทุกสิ่งจงทำทุกสิ่งในวันนี้โดยที่ตัวของคุณในอนาคตจะรู้สึกขอบคุณมัน เติบโตไปอย่างสมบูรณ์ในแบบที่ระหว่างทางคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้คำว่าล้มเหลวมันอยู่ท้ายคำว่าพยายาม ทุกการเดินทางของเรามันย่อมมีอุปสรรคเสมอถ้ามันไม่มีอุปสรรคไม่ไม่ไม่มีปัญหาก็ไม่ใช่รสชาติของชีวิต ใช่ ไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำแต่ให้เขาเห็นในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำสู้ไปด้วยกันนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สุดยอดมาก ชอบ พอดีเข้ามาให้แหละเดี๋ยวเราไป เพราะปลายสั่งกิฟเซตตัวนี้มาแล้ว เพราะทุกๆโปรเจกต์เราก็ร่วมทุกๆโปรเจกต์เราก็ได้โปรเจกต์มา มาอยู่บ้านยายเบนน่าจะกลับบ้านไปแล้วส่วนหนึ่ง คมคายค่ะลมคมคายใช่ สมัยเป็นเด็กชอบแอบไปอ่านหนังสืออยู่เชดบ่อยๆ สวัสดีครับน้องๆ ขอเสียงเนยกรอบหน่อยครับ เนยกรอบ สองนิ้วให้ครับสู้ๆ จ้า คอยกะยูคือประทาคอยน้ำ น้อยใจในโชคชะตา <laughs> เอาแล้วตามหากันแล้วเหรอ ว่าเอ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  มีคนทักว่าจะได้เนื้อคู่สีส้มนี่ไงมีสีขาวนะเรามีสีขาวสีน้ำเงิน ว่าเอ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  อ่ะ โอเค are you ready คุณอยากมีคนคุยที่ชื่อไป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  ซี เอฟ ผมเส้นที่สี่สิบแปด ไม่มีผมเหลือน้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยหัวจะบลานแล้วเนี่ยไปแซวแกปเปอร์พีคเยอะมากเดี๋ยวได้ไปปลูกผมแบบมันไปปลูกทำไงทีนี้ ขอบคุณที่เกิดมานะ เรามาลาอุตส่าห์ได้เจอกันแท้ๆฉันก็เกลียดเธอไม่ลง อยากมีแฟนที่ชื่อไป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  ถ้าพี่อ่านเม้นหนูหนูจะเก็บตังค์แล้วไปลดน้ำหนักโอ้จะ ลดน้ำหนักแล้วเก็บตังค์ไปดูคอนเสิร์ตไปเลย คิดถึงเด็กสกจังใช่ ผมน้อยแต่ผมรักคุณนะ <laughs> ผมมันเล็ดผมมันเล็ดคืออะไรอะ ผมมันเด็ด ใช่เพราะว่าผมมันเด็ดไงผมมันเลยหาย เราต้องเอาข้างหน้าไปปลูกข้างหลัง มันตลกมากเลยนะทุกคนมันต้องเอาข้างหลังตรงนี้ไปปลูกใส่ข้างหน้าแต่ของแก๊ปก็เกิดแล้วล่ะ อ่าเม่นหน่อยจะได้ฝันดีฝันดีราตรีสวัสดิ์ คิดถึงคุณนะคุณปาย ซี เอฟ ฟันเหล็กฟันเหล็กเด็กแนวจากเปล่า ตอนนี้ขอบตาเริ่มขำแล้ว เราต้องนอนเร็ว หน้าใสขึ้นนะเนี่ยฟิลเตอร์ไงวันนี้ฟิลเตอร์มา เลิกแซวพี่ เอฟ ซี ได้แล้ว ขอบคุณที่มาหานะ ขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มานะอุตส่าห์ลางานมาได้แท้ๆ เออบะหมี่บะหมี่ติดฟันหรือเปล่าเนี่ย พักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับผม เป็นรักตัวนะ จะไปเห็ดกับแก๊ปเมื่อไหร่ จะไปเก็บเห็ดกับแก๊ปเมื่อไหร่รอดู ไม่ไปครับ รายการชิคกระป๋อยถ้ามีแต่ออมแหมมาไปแต่มีกระเป๋าผีด้วยไม่ไปมันจะตีไป <laughs> โอ้โห แต่ขอรีวิวสิงห์เรคคอร์ดหน่อยได้สักนิดนึงไหม สิงห์เรคคอร์ดเป็นอะไรที่ สิงห์เรคคอร์ดที่มาใน Begin Again คือจุดเริ่มต้นของพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดทุกทุกคนก็ให้ลงมติว่าจุดเริ่มต้นของเราก็คือการที่เราทำ live stream มา live stream ก็ ทีแรกของการทำ live stream ก็คืออัดอัดบันทึก มี อัดบันทึกแล้วก็ค่อยไปปล่อยใน live stream เราก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นของสิงห์เรคคอร์ดครั้งนี้ แล้วก็จะมีเมดเล่ของปาย สิ่งที่ อยากถ่ายทอดของ ของผลงานเพลงคือ องค์ประกอบรวมอาจจะไม่ได้ดูเนื้อเพลงหรือไม่ได้ดูเพลงดูองค์ประกอบรวมเลยมันจะเป็นเหมือน ชีวิตประจำวันเราของเราตื่นนอนขึ้นมาตื่นนอนขึ้นมาเราจะมาในในโทนอบอุ่นของที่นอนแสงไฟแสงไฟดูดีๆมันมี smoke ข้างหลังด้วยมันเขาไม่เรียก smoke เขาเรียกไดไอ เออ ไดไอซ์ข้างล่างในการปล่อยขึ้นมาแล้วก็เป็น เป็นลุกจากเตียงนอนเดินเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาผ่านระเบียงมาแล้วก็จะมาเข้าเพลงถ้าเธอรักฉันจริงใช่ไหม พอเข้าถึงหัวปุ๊บไฟจ้าขึ้น เท่ ก็โอ้โหทำไมมันดูมีพลังอย่างนี้พอเราจบจากนั้นเราเดินไปปุ๊บ ผมก็ฟิกว่าผมขอเสียงฟ้าร้องนะพี่ ขอเสียงฟ้าร้อง อืม ขอเสียงฟ้าร้องมาแล้วคราวนี้ก็เลยแบบเข้าเนื้อเพลงฝนตกไหม เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงอีกหนึ่งชิ้นงานที่ชอบมากเลย อืม ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ให้รักนะ ขอบคุณที่รักกันนะ ชอบคอนของสิงห์เรคคอร์ดทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนพวกเราไม่ใช่แค่คอนของสิงห์เรคคอร์ด คอนทุกๆอย่างเลย ทั้งของผู้จัดทั้งของค่ายบ้านเรา แล้วก็มีงานออกทัวร์ทำบุญอีกนะครับ ขอบคุณที่รักและ support พวกเราชาวบ้านสิงห์เสมอเลย มันดี ใช่ มันเป็นอะไรที่ เท่ากับเราถ่าย เอ็ม วี สามสิบเพลงรวดอ่ะ อืม ดีใจที่ไปมาดู story ถ้าอยากให้ดูก็คือต้อง add มาแล้วก็เหมือน at cnp underscore leo แล้วก็จิ้มมาที่รูปปาย เพราะว่าปายจะเห็นทุกๆ เกือบทุกอันเลยอ่ะ ถ้าต้อง add มาให้กันดูนะ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ให้รักนะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรักใครได้ขนาดนี้เลย ผมมันเป็นฝันเหนือฝันของเด็กคนหนึ่งจริงๆแล้วนะ ขอบคุณที่เป็นพลังให้สู้ในทุกๆวัน เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสปายได้มายืนจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ <laughs> รักนะคะพลเก่ง ขอบคุณครับปายคือไอดอลของพี่เลย ไปดูคอนเสิร์ตกัน สิ่งหนึ่งที่เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเราจะได้เห็น ได้เห็นแบบหลายมุมมอง ว่าคอนเสิร์ตตัวนี้เป็นแบบนี้เหมือนคอนเสิร์ตของคุมอิงที่ไปดูมา คุมอิงน่ารักมากเลยนะ แล้วก็เราก็แอบไปดูอ่ะ เราก็ไม่ได้แอบหรอก เราก็จองโต๊ะโซนด้านหลังเลย จองสี่โต๊ะไป ไปฉลองหนึ่งล้านวิวของเพลงรักคำเดียวที่รู้กันอยู่ นี่แหละ มันมีคอนเสิร์ตอยู่นี่แหละก็ชวนน้องๆไป น้องๆทีมงานที่ไปถ่ายด้วยกัน เพราะว่าเราวันนั้นเราไปทีมงานไม่เยอะ เพราะเราไปถ่ายที่ปรานบุรีมันไกล แล้วถ้าไปเยอะ งบมันจะเยอะ เราก็เลยแบบเออ รวมคนกันได้ไปห้าหกคน ก็ไปเลี้ยงฉลองกัน หนึ่งล้านวิว ถนนปลายฟ้าน่าจะมอบวันที่สิบสี่นี้ครับผม มันจะมีการมอบเป็นถนนปลายฟ้าโอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยแต่ยังไม่ได้เอาปากยักษ์ไป ไปลองขับขึ้นบนถนนทางใหม่ถนนปลายฟ้าปลายฟ้าคือสะพานบุญจากพี่ๆ ทีมบานสร้างบุญแล้วก็พี่ๆทีม support ปลายปลายโอริโออนุโมทนาบุญทุกๆท่านเลยนะครับการสร้างถนนการสร้างวัดเป็นอะไรที่โอ้โหพลังบุญมหาศาลมากขอบคุณทุกๆสะพานบุญขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเป็นร้อยยิ้มให้กันเป็นนานๆได้คืนกลับร้อยเท่าพันเท่าเลย เดี๋ยวสนับสนุนทุกผลงานเลยขอบคุณครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วไปไปนั่งฟังพระอาจารย์ของวัดสารแดงพูดโอ้โห ต้องมีจิตศรัทธามีจิตเมตตาในการทำเนี่ยวัดนี้อยู่มาสามสิบปีแล้วตั้งแต่เดินทางมา อันนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็เป็นคนทำเองก่อสร้างทำเอง มันก็เหลือแค่ทางที่มันยังขึ้นไปมันมันเป็นทางข้อต่อครับต่อระหว่างหมู่บ้านแล้วก็ไป ไปวัดอืม มันก็ขาดอยู่นี้เพราะว่า เดี๋ยวพี่เต้าเราค่อยๆทำไปทีละอย่าง แต่พอมา โปรเจกต์วันเกิดโปรเจกต์วันเกิด มีพี่ๆก็หยิบ เอาโปรเจกต์ของวัดสารแดงมาทำ ก็เลยได้เป็นพลังศรัทธาตัวนี้ รู้สึกว่าน่าจะ ประมาณสี่แสนห้าหมื่นบาทครับอนุโมทนาบุญ ทุกๆคนเลย ใช่ เราอุดหนุนหนังสือที่คุณปายเขียนอยู่มัน มันจะมีวาร์ปที่เราอยากเขียนแต่ปายจะมีสมุดทุกเล่มติดไปอยู่แต่มันมันไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเขียนเลยเวลาเราออกไปต่างที่ไปต่างถิ่นมันจะมีสมุดแล้วก็มีปากกาไว้ ไว้เขียนว่าเราจะพบเจออะไรแต่ละอย่างแต่ละก้าวของชีวิต เป็นการ ถือว่า มันย้อนกลับไปแล้วมันก็ได้ออกมาเป็นตัวหนังสือ <laughs> ใช่ครับ ชาร์จแบตหน่อยนะขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มและความสุขนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเหมือนกัน ดีใจที่ได้ร่วมบุญกับปายขอบคุณมากๆนะครับทุกๆสะพานบุญเลยพยายามจะเหมือน เหมือนถนนปลายฟ้านี่คือ ผมอยากอยากขอบคุณพระอาจารย์ขอบคุณพี่ๆชาวหมู่บ้านทุกคนเลยเพราะว่าถนนนี้มันจะเสร็จสมบูรณ์ได้ ไม่ได้เลยถ้าขาดพระอาจารย์ขาดพี่ๆชาวหมู่บ้านที่เขาช่วย ร่วมกันทำร่วมกันสร้างเหมือนที่วันนั้นไปไปออกทัวร์แล้วน้องแซกเป็นคน น้องแซกผัดไทยพอใจเขาไปไป บริการน้ำกับพี่ๆที่ทำถนนเพราะว่าพระอาจารย์ลงมือทำเอง แล้วก็มี ชาวบ้านมาช่วยกันทำ แล้วก็มีวัดใบบุญตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เราถวายห้องน้ำไปแล้วก็เดี๋ยวสัก ไม่กี่เดือนเราน่าจะได้ถวายกุฏิ ที่ผ่านมาออกทัวร์ครั้งแรกของวัดใบบุญแล้วก็ มอบกำลังลงเสา หอระฆังฉัตรฟ้า ถ้ามีโอกาสได้เจอนะครับอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะครับปายคนเก่ง ขอบคุณนะครับเจ้าปาย จงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง มีคำหนึ่งที่ไปอวยพรวันเกิดตัวเองตอน ตอนอยู่กับยอดผานี่แหละตอน ย้อนไปประมาณสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้ว สุขสันต์วันเกิดนะปายรักตัวเองมากๆนะมึง คือโอ้โหย้อนกลับไปวันไหนเอออวยพรวันเกิดตัวเองแบบนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้ปายแข็งแกร่งมากกว่า เราจะไม่รู้เลยครับว่าเราจะ แข็งแกร่งได้มากแค่ไหน นอกจาก ว่า เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะแข็งแกร่งได้มากแค่ไหนนอกจากว่าความแข็งแกร่งคือสิ่งสุดท้ายที่เรามี ใช่